สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามากันที่นครปฐมพาน้องหมา น้องฮันนี่ น้องแฮปปี้ มาเที่ยวร้านมีแวว ก็ที่นี่พอเข้ามาถึงสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็เลย ก็คือที่เนี่ยบรรยากาศดีมาก แล้วก็สถานที่เขาทำน่ารักแล้วก็สวย ห้องน้ำสะอาด แล้วก็มาถึงก็พนักงานต้อนรับก็บริการดีมากๆเลย ด้านหลังของเราก็จะมี เอ่อ น้ำตกจำลอง อยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็ที่เห็นด้านหลัง อ่า เรือหงส์เรือเป็ดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้เราอ่ะ ก็คือให้เราปั่นได้ฟรีเลย เราก็จะไปปั่นกลางน้ำกัน น้ำสีสวยมากเลย เท่าที่เห็นเนี่ย คือแบบดี ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราพาน้องหมามาในที่ที่แบบ เขาอนุญาตให้น้องหมาเข้ามาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราต้องรักษาความสะอาดให้สถานที่เขา มันเป็นความรับผิดชอบของ ของทาง ทางเราที่แบบรู้สึกว่ากลัวว่าน้องหมาจะไปฉี่แล้วทำให้เกิดกลิ่น หรือว่าไปอึตามในที่ที่แบบ แล้วเราแบบไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดี ก็เลย ตอนนี้ก็หนุ่มน้อยของเราทั้งสองตัวใส่โอบิแล้ว อืม หนุ่มน้อยของเราสองตัวใส่โอบิแล้วใช่ไหมลูก ใส่แล้วใช่ไหม แฮปปี้ ใส่ยังลูก ใส่แล้ว ใส่แล้ว เราก็ใส่โอบิให้กับน้องหมา เพื่อดูแลสถานที่ของเขาให้สะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น เพื่อให้เขายังให้น้องหมาของเราเข้ามาเที่ยวได้ แล้วก็น้องหมาตัวอื่นๆของบ้านอื่นก็จะได้มาเที่ยวสถานที่น่ารักน่ารักดีๆแบบนี้ ร้านอาหารน่ารักชิลๆเลย อืม ต้องบอกว่านี่ขับจากพัทยามานครปฐม ก็น้องพอดีว่าน้องเขาบอกว่ารีวิวมันสวย เราก็เลยมาตามรีวิวหน่อย ก็ไม่ผิดหวังเลย อยากให้ทุกคนได้มาร้านนี้กัน เนี่ยน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บบรรยากาศ สวยๆรอบร้านให้ชมกันแบบละเอียดละเอียด แล้วก็ถ้ายังไงก็อ้อเกี่ยวกับเรื่องราคา ราคาอาหาร เดี๋ยวเราถ่ายราคาอาหารให้ท่านผู้ชมชมดีกว่า นี่ก็จะเป็นใบเมนูราคาอาหารเขาก็ปกตินะ เพราะว่าสถานที่เที่ยวคาเฟ่แบบสถานที่สวยๆแบบเนี้ย แล้ว แล้วบรรยากาศดีขนาดนี้สำหรับราคาอาหารก็คือปกติมาก อ่า อันนี้ก็จะเป็นน้ำ แล้วก็มันจะมีเมนู เยอะแยะเลยให้เราเลือกกินกัน
กาแฟอันนี้อร่อย
ตอนนี้เราก็มากันที่โซนด้านหลังก็จะออกแนวประมาณอารมณ์นี้เลย ว้าว สวยมาก บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดีไหมแม่
ดี
ดีเนาะ อืม แล้ววันนี้เรามาก็เป็นวันที่บรรยากาศเป็นใจ แดดไม่มี เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมด้านหลัง อันนี้มันจะเป็นโซนด้านหลังนะ เวลาเดินมาด้านหลังร้านก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นชัดไหม แต่ว่าข้างหลังเขาดูแบบ สงบ สวยมาก
อืม อ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพาน้องหมาลงพายเรือเป็ดกัน เออ
ตกน้ำนะฮาเลยนะ
<laughs> ไม่ตกหรอกนี่นะสิแม่เดี๋ยวแม่ลงมากับเขาด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่ลงมากับเขาด้วยไหม
ป้าจะปั่นกับหมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่ มาแม่ มาหมาเดี๋ยวเขาจะปั่นมารับแม่นะ
นี่ไง
อ่าแฮปปี้พี่ใหญ่ของเรา พี่ใหญ่ของเรา พี่ใหญ่ของเรานั่งมุมนู้นเลยลูก ไปเลยลูก ตะลุยตะลุย <laughs> แฮปปี้น่ารักที่หนึ่งเลยลูก <laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ประจำตำแหน่งละ <laughs> อ่ะแม่จ๋าขอเชือกออกหน่อยจ้ะ
แล้วเธอจะถ่ายเองหรือจะให้เขาถ่าย
เดี๋ยวเราจะ พาน้องหมาพายเรือน้องเป็ด <laughs> ไปเที่ยว อ่ะ มาแม่ แม่ต้องเอาเชือกออกอะจ้ะ เดี๋ยวมารับ เดี๋ยวมารับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเรือทั้งครอบครัว <laughs> และกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่กลางน้ำ อืม เออโอเค แม่ แม่ดันไปข้างหน้าเพื่อให้มันเลี้ยวขวา คันโยกอ่ะ แล้วแม่ก็ปั่น โอเค
ไม่ช่วยไม่ช่วยเขาปั่นเลยเหรอ
ไม่ช่วย <laughs> เออ เธอบังคับเลี้ยวได้เลย ถ้าเธออยากให้เรือไปไว เธอก็ปั่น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 
ไม่เอา
เออ ต้องบอกว่าที่นี่เขาดีมากเลยนะ เขามีเรือแบบให้เราปั่นเล่น จะเลี้ยวไปด้านซ้ายก็ต้องถอยหลัง อ่า นั่นแหละ สุดนี่แล้วปั่น แล้วเดี๋ยวเรือจะค่อยๆเลี้ยว โอเค ต้องมีการสอนขับ อ่า ปั่นเรือ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ดี ถ่าย ถ่ายรูปใช่ไหม
ไปข้างหน้าคืออะไรนะ
ข้างหน้าก็คือตรง ตรงกลาง
จะตรงไงจะตรง
ตรงกลางนี่แหละ ถ้าโยกนี่คือขวา นี่คือซ้าย ถ้าตรงก็คืออันนี้ตรง
ทำไมเธอขับเรือเป็น
มันก็ไม่มีอะไรยากอะเธอ รถยังขับง่ายไปเลย <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ ขับรถยังยากกว่าเลย โอ้ พูดผิด
ถ่ายรูปให้หน่อย
ได้
มาดูในกล้อง
อืม
ลูกชายใครไม่ทราบ
ค่ะ คนนี้เขาเป็นอืมเป็นโลกส่วนตัวสูง ใครเขาทำอะไรกันก็ ก็ไม่ไม่ไม่แจมอะไรกับใครทั้งนั้นอะ ใช่ไหมครับ โอ้โห ดูดูองอาจผ่าเผยแถวท้ายเรือ แม่
ไม่เหมือนกับลูกชายตัวนี้
มันไม่กลัวเลยนะแฮปปี้และไม่เคยกลัวอะไร
แฮปปี้
และไม่เคยกลัวเราด้วย แล้วก็สำหรับตอนนี้เรานั่งไปนั่งมาก็จะมืดแล้ว แต่ว่า เผอิญว่าเราไปเห็นเมนู อัญชันมะนาวโซดา แล้วก็เลยซื้อสั่งมาเพิ่มอีกแก้วก่อนกลับ อืม
เดี๋ยวบอกเขา
ชิม อือหือ อร่อยอ่ะ โอ้โห เปรี้ยวกำลังดี อืม อ่า Happy Honey Home วันนี้ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีร้านอาหารอะไรดีๆ ที่น้องหมาเราเข้าไปได้หรือว่าที่พักสวยๆ ที่น้องหมาเราพักได้ด้วย หรือ อ่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเลี้ยงน้องปอม ว่า มีอะไรเราก็จะมานำเสนอกัน ก็วันนี้ Happy Honey Home ขอลาไปก่อน bye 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 ลูก bye bye นะ bye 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 มืดแล้วมืดแล้วกลับบ้านเถอะ
Happy Honey Home Channel คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องปอม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงน้องปอม หรือหาที่เที่ยวที่พาน้องเข้าไปได้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ จากการรับชมคลิปของเราไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอช่อง Happy Honey Home หากถูกใจรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดสัญลักษณ์รูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ท่านทราบว่าคลิปใหม่มาแล้วนะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของเรา ขอบคุณจ้า